สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานดอกบัว ฟ้าประทานสวยๆแบบง่ายๆกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกใหญ่นะคะ จะใช้ริบบิ้น4เส้นแบบนี้นะ แล้วก็จะใส่เหรียญที่หลังนะคะ นี่นะคะ เป็นริบบิ้นลายจุดนะคะ สวยๆน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW นะคะ เป็นลายจุดแบบนี้นะ เบอร์2นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว110 เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ จะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาแบบนี้นะ สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3นี่นะคะ แล้วก็เส้นที่4นะ นี่นะคะ สอดเข้าตรงช่องที่1นี่นะ เปิดให้กว้างค่ะ ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4แล้วนะคะ นี่นะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐาน8นะ ลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือนะคะ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน นี่นะ เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือนะคะ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง นี่นะ เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ นี่นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วกดๆจับๆให้กระชับนะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน8นะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ดีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา นี่นะ ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3นี่นะคะ เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4นี่นะ เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น4เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะ ดีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนี่นะ ดีจะเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนนะคะ วางลงมาก่อนในลักษณะนี้นะ ตัวนี้เส้นที่2นะคะ จับสอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ให้ขึ้นมาด้านบนแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ เส้นที่3สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลย นี่นะคะเราก็จะปล่อยริบบิ้นออกมานะถ้าริบบิ้นบิดก็จับให้เข้าที่นะคะ ได้แบบนี้เส้นที่4ค่ะสอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะริบบิ้นบิดเราก็จับให้เข้าที่ได้ แบบนี้นะ แล้วทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะเสร็จแล้วจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงทั้ง8เส้นเลย นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมานับข้าม3เส้นนะคะแล้วก็พาดนะลีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะ1 2 3จับริบบิ้นพาดมานี่นะต่อเลย1 2 3จับริบบิ้นพาดมา ต่อเลยนะคะ1 2 3จับอริบบิ้นพาดมา ต่อเลย1 2 3จับอริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะต่อเลยนะคะ1 2 3จับอริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นนี้นะคะจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับอริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นที่เราพาดตะกี้นะ ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะจะได้แบบนี้เส้นที่2ค่ะจับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันนะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบเข้าตรงช่องแรกเลยนะออกช่องถัดมาเลยนะคะ นี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะ เส้นที่3จับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบเข้าตรงช่องแรกเลยนะออกช่องถัดมาแบบนี้นะคะริบบิ้นจะไล่เรียงกันมาในลักษณะนี้นะ นี่นะคะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ นี่นะจับให้เข้าที่ค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน3เส้นนะ นี่นะคะ1 2 3แบบนี้นะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้จับให้กระชับเลยค่ะทั้ง8เส้นเลย นะพอกระชับแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นโค้งกลับไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ ตรงเส้นของมันเองเลยนะใต้เส้นของมันนี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะจะได้แบบนี้นะคะ ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งกลับไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะ นี่นะตรงเส้นของมันเองเลยนะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ จับริบบิ้นให้เข้าที่ด้วยนะนี่นะคะ จะได้แบบนี้ ริบบิ้นจะสวมเอาทุกกลีบเลยนะคะแบบนี้นะไล่เรียงกันมานะคะ ต่อเลยนะ นี่นะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะ นี่นะคะทีนี้ก็เส้นที่8แล้วนะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะโค้งกลับไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะแล้วเราก็มองเข้าไปดูด้านในตัวดอกได้นะคะจะเห็นตรงเส้นของมันเองเลยนะคะแล้วก็เสียบลงมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะริบบิ้นจะสวมเอาทุกกลีบเลยนะคะ นะแล้วก็ค่อยดึงลงมาค่ะได้แบบนี้เสร็จแล้วจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะพอเข้าที่แล้วจะได้รูปตัวดอกขึ้นมาแล้วนะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะนี่นะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปข้ามมา1เส้นนะคะเสียบใต้เส้นถัดมาเลยนะคะ นี่นะแล้วให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะ นะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆจับดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะจะได้ในรูปแบบนี้นะต่อเลยจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปใต้เส้นถัดมาเลยนะคะข้ามมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ นี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะได้แบบนี้เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะทีนี้ก็เส้นที่8แล้วนะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงใต้เส้นแรกนี่เลยนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างเลยนะคะ นี่นะ ลอดผ่านออกมาเลย แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้เราก็จะมาได้จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้ง8กลีบ8เส้นเลย นี่นะคะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะขึ้นมาจับริบบิ้นพับไปด้านหลังค่ะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงด้านล่างเส้นของมันนะคะเส้นถัดมานะคะที่อยู่ด้านล่างนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะทั้ง8เส้นเลย แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าค่ะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไประหว่างกลีบด้านในกับเส้นด้านนอกนี่นะคะระหว่างกลางกลีบนี่เลยนะ ให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างนะคะในลักษณะนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะได้แบบนี้นะต่อเลยจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไประหว่างกลางเลยนะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างเลย แล้วก็ค่อยๆดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ทีนี้ก็เส้นที่8แล้วนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไป ระหว่างกลีบด้านในกับกลีบด้านนอกนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะได้แบบนี้ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะทั้ง8กลีบ8เส้นเลย นี่นะคะสวยงามเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะด้านล่างเส้นของเขานะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนี่นะคะจะได้แบบนี้นะต่อเลยจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะที่อยู่ด้านล่างนี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกัน ทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะใส่เหรียญลงไปเลยแบบนี้นะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกบัวฟ้าประทานดอกใหญ่นะใช้ริบบิ้น4เส้นค่ะนี่นะคะสวยๆแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ